ถ้ารู้สึกเบื่อเราก็จะเดินออกมาหาเก็บยอดผัก นี่เห็นบ่ นะยอดเขียงพี่น้องยอดเขียง งามขึ้นอย่างนี้พุ่นน่ะ อืมงามงามพุ่นน่ะโอ้ <sighs> ถ้าอันข่อยเบื่อเบื่อเนี่ยข่อยก็สิออกมาย่างเนี่ยบอกพ่อใหญ่เด้อ พ่อใหญ่ข่อยไปหน้าบ้านเด้อว่าซั่นดอก บ่หน้าบ้านก็หลังบ้านนี่แหละย่างไป อยู่เฮียนเจ้าของบริเวณบ้านเจ้าของนี่แหละพี่น้องบริเวณที่ดินตัวเองนี่แหละ เราไม่ได้ไปในป่า <coughs> ที่สาธารณะหรอกเราไปบ้านของตัวเอง ปลอดภัยอยู่พี่น้อง บ่ได้ไปไกล แบบถ้ารู้สึกเบื่อเนี่ยข่อยก็สิออกมาย่างโลดพี่น้องมันมันเบื่อแน่อยู่ในอยู่ในบ้านมันเบื่อเด้ อืมถ้าเห็นป่าเห็นหยัง อยู่ในบ้านก็ซ้ำขังข่อยแล้วพี่น้อง อันนี้ข่อยได้ย่าง ได้ย่างป่าก็มีความสุขต่อแม่นบ่ล่ะ แม่นว่าบ่ได้หาผักข่อยก็อัน หาสับอัน หาสับต้นไม้ต้นไหลไปทั่วหั่นตัวเห็นบ่ เมื่อวานนี่ข่อยถางป่าเลาะนี่แหละพี่น้องโอ้ มาหาทางมัน อืม ย่างมาเด้อโอ้ย พ่อใหญ่นี่ว่าคือแปลกให้เจ้าแทนที่สิอยู่ในเรือน โอ้ยสิมาให้ข่อยอยู่อีหยัง เขาก็ใจขาดตายทั้งตัว ย่างหายอดเขียงบ่ดีกลัวบ่เนาะเอาไปใส่เห็ด เมื่อวานนี่ได้อัน ได้เห็ดมาพี่น้องอันไปตลาดได้ ได้เห็ดอัน ได้เห็ดเข็มทองกับเห็ดอีหยังเนาะคล้ายๆเห็ดเข็มทองนั่นล่ะ เอามาแกงใส่กันพี่น้อง เฮ้ยพวกในงานพี่น้องพ่อใหญ่ว่าข่อยละท้อเลย เพิ่นเห็นข่อยถางป่านะพี่น้องนี่เห็นบ่เพิ่นบอกว่าพื้นนั้นน่ะ ไม่ต้องไปแตะต้องมันหรอกเราไม่ได้ใช้งานก็เป็นการบัง บังไว้เลยนะบ่ให้คนเห็น เฮียนเห็นซ่านเฮานะ ไม่ให้คนมองเห็นบ้านเราน่ะ แกบอกมันเป็นที่สองผืนเนาะนี่นี่ผืนแรกมันจะเป็นตรงสีเหลืองนี่เนาะ แล้วก็ยาวไปจนถึงภูเขานั่นและด้านหน้ามันก็จากตรงสีเหลืองไปถึงถนนโน้น พ่อใหญ่ว่า คนจะได้ไม่ต้องมาเห็น บ้านสันเพิ่นว่าเออ ไม่ต้องไปสนใจมันแต่พื้นนี้เนี่ยไอเอาพื้นที่สองเนี่ยเรา สิจ้างคนมาอัน ไถว่าซะโอ้นี่ยอดนี่คืองามแต่นี่ เออนี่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  มางามแต่บัดนี้โอ้โหพุ่นน่ะ อืม งามแต่น้อก่อนนี่แหม่พุ่นน่ะ นี่งามเลยปลาโทพุ่นน่ะ งามเลยยอดนี่บัดนี้เอ้า อันฝนตกใส่บ่ได้มาหาบ่เมื่อวานนี่เออว่ามาซุมื้อมื้อวานบ่ได้มาพี่น้องฝนตกแห้งเมื่อวานนี่เนาะ เออก็เลยบ่ได้ออกบ้านซะเมื่อวานนี่ บัดนี้มื้อนี้ก็อั่น แดดออกแอมแซมข่อยก็ได้ย่างเลาะตัวบัดนี้ เทิงมันเป็นวันอาทิตย์เนาะถ้าเป็นวันธรรมดาข่อยก็ลอยหมามาฮ้องสวดสวดแล้วปานนี้พี่น้อง หมาข่อยนั่น แต่ว่ามื้อนี้วันอาทิตย์มันอยู่กับพ่อมัน โอ้ก็ให้กูหายใจในตะสู้ว่า อืมก็สิย่างนำคักเลยเถาะ เห็นบ่พุ่นน่ะโอ้ ยอดเหลี่ยมยุบๆพุ่นน่ะพี่น้องยอดเขียงพุ่นน่ะ อืม เหลี่ยมยุบๆ อันนี้ก็สิเป็นกระเทียมป่าเต็มเลยพุ่นน่ะ โอ้ย อืม โอ้ยอีหยังเนี่ยหญ้าอีหยังต้นอีหยังนี่เป็นน้ำหนามเนี่ย <sighs> นี่เพิ่งไอ้พวกน้ำหนามน้ำเหนิมนี่เราก็ต้องตัดทิ้งตัว อืม เก็บไป กระเทียมนั่น ไปใส่อีหยังนี่ฮะข่อยก็ได้เก็บเอา อันเก็บเพราะว่าได้เก็บก็คือได้ได้เห็นนั่นเห็นนี่ <laughs> เก็บไป เอาไปใส่อืม เห็นต้นไม้อีหยังก็ตัดไปนำพี่น้องอืม ตัดไปนำ กินแกงหน่อไม้สองมื้อแล้ว บ่แม่นกินอันที่มันเหลือได้แกงต่อมื้อมื้อต่อมื้อเลยเด้พี่น้องข้อย บ่แม่นแกงเทื่อเดียวแล้วอุ่นไว้บ่เด้อข้อยแกงมื้อต่อมื้อโลด แบบถ้ากินแล้วอันถ้าแซ่บก็สิกินซ้ำๆน่ะนะข้อยเป็น จั่งซั้นคือข้อยบ่พี่น้องเออ แต่ว่ามื้อนี้แซ่บก็กินอีกแกงอีกเด้บัดนี้ เห็นบ่ต้นอันมีพิษอันห่าน ตาซังคือหยังนี่เด้ ต้น ต้นอีหยังก็ฮะต้นอีหยังก็ฮะ พี่น้องเอิ้นต้นอีหยังก็อัน ต้นบังแป้มนะบ้านเขาเอิ้นต้นบังแป้ม <laughs> ต้นอีหยังก็ไอ้ที่เอิ้นพวกกวางมันกินนะ เขาเอิ้นหยังก็จำบ่ได้ข้อยก็ลืมแล้วล่ะ ต้นตำแย่ตำเยอะอีหยังน่ะ เอออะ แม่นอยู่บ่บัดนี้ก็อันอัน อันนี้ก็ต้นไม้พิษนี่ไอ้ที่ที่มีหนามนี่พี่น้อง เขาก็นาย ตัดตัดทิ่มเบิดเลยเด้อพ่อใหญ่ว่าตัดถ้าเห็นข้อยก็ตัดพี่น้องอือย่างเห็นข้อยก็ตัดไปนำ อือเมื่อย พุ่นน่ะโอ้เมื่อวานจังว่าข้อยได้ยินดังปั้วโลดอันนี้บ่นี่แหม อันนี้บ่หักล้ม มันคือหักซุมื้อถึงต้นไม้ข้อยบ่เข้าใจเลย เพราะว่าอัน พี่น้องเจ้าสิเบิ่งเด้ออันนี้ด้านหน้าแม่นบ่ บัดซั่วเจ้าสิไปเบิ่งด้านหลังที่ว่าข้อยพาเข้าดูๆเนาะ โอ้แดดบ่ถึงพี่น้องนี่ก็แดดบ่ถึงเห็นบ่ ข้อยคิดว่าเด้ นี่เห็นบ่นี่ นี่เปียงของข้อยนี่ถนนพูน มาขาวเติดพุ่นน่ะ ก็ไกลเติบตัวละเนาะไกลถนนไกลเด้อว่าบ่ไกล พ่อใหญ่ว่าโอ้ยส่วนมากเขาก็อยู่แนวนี้แหละอัน ฝรั่งเขาอันเขาชอบความเป็นส่วนตัวเนาะพี่น้องเนาะ เขายังบ่อยากให้เห็นเรือนซานของเขาว่าซั่นเพิ่นว่าเด้เออ ไปลี้ไปหลบอยู่พุ่นน่ะ ให้มันไกลถนนนั่นนะเออ ข้อยละว่าโอ้เที่ยทางไทยหันอยากเฮ็ดเรือนติดถนน อืมก็แล้วแต่คนดอกว่าแต่พ่อใหญ่ว่าบ่ได้ล่ะว่าซั่น นี่นี่โอ้ยแฮงหลบคนแฮงดี เรือนหลังใหญ่หลังโตเขาก็บ่อยากให้คนเห็นนำ ทรัพย์สินเขาเพิ่นว่า อืมว่าซั่นบ่ จังว่าพ่อใหญ่บ่ให้ถ่ายเรือนจักเทื่อเด้อพี่น้อง อืม เพิ่นมาถ่ายเอาของสันไปโซ่นั่นโซ่นี่แล้วบ่ให้ถ่ายเด้ อือ เห็นว่าว่าแม่มๆได้อยู่หรือว่า อันนี้สิพามาทั่วมาท่องของสัน <coughs> เออขีดดินขีดแดนอิหยังน่ะได้อยู่แต่ว่า โตบ้านนี่สัญญาอย่ามาถ่ายเด้อ สันบ่สอบว่าซั่น คือบ่สร้างบ่มีเห็ดแท้น้อ ใส่ร่องยันวังจักบาทเด้ออันนี้ มา <coughs> โอ๊ยบ่ติ่งคิงว่ะ อืม ตีนต่ำบ่ติ่งเลย ย่างมาหาเห็ดอันหูหนูเด่นหน้าบ้านมันสิมีบ่มันสิพอสิไปหลังบ้านนี่บ่พูนป่าหลังบ้านมัน อืมเอ้านี่ต้นหนึ่ง <sighs> มันก็สิโป่งน้ำท่านบ่เก็บซุมื้อหืบอกเจ้าของเด้อสิโป่งน้ำท่านบ่เจ้าเก็บกินซุมื้อนั่นสิเขาสิว่าเด้บ่ว่าแล้วเก็บซุมื้อโพดโพอันแบบว่าเบื่อแน่ก็เออออกมาย่างก่อนอีหยังประมาณนี้นะพี่น้องออกมาเดินดีกว่า เดินแล้วก็มันก็เก็บไปด้วยเนาะมันเห็นมันก็อดบ่ได้มันก็ต้องเก็บไปนำหั้นนะพี่น้องอืม